ตอบคอมเมนต์ที่มี เอฟ ซี ถามเข้ามาเด้อว่าน้ำมันเครื่องไม่ขึ้นฝาสูบของ อ่ายามาฮ่าฟินว่างั้นนะครับ ก็คือในตระกูลสปาร์ค ร้อยสิบห้า ไอ นะครับเอาเอาเอาว่าง่ายๆในตระกูลยามาฮ่าเนี่ยเอาเป็นว่าในตระกูลยามาฮ่ามันมีวิธีการ ตรวจเช็ค นะครับหรือแนวทางการตรวจเช็คน้ำมันเครื่องขึ้นฝาสูบเนี่ยขึ้นมาหล่อเลี้ยงหล่อลื่นชุดฝาสูบหรือว่าชุดบนเนี่ยง่ายๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนค่ายใดก็แล้วแต่เบื้องต้นเช็คง่ายที่สุดนะครับก็คือการถอดฝาวาล์ว ถอดฝาครอบวาล์วออกเลยนะครับแล้วสตาร์ทเครื่องดู เร่งเครื่องนิดนึงก็จะเห็นว่าน้ำมันเครื่องมันมานะครับทุกท่านแต่ถ้าน้ำมันเครื่องมันไม่มาคุณก็ต้องไล่ย้อนลงไปท่อน้ำมันรูน้ำมันทางเดินน้ำมันต่างๆอุดตันหรือไม่ปั๊มน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องและก็ ระดับน้ำมันเครื่องด้วยนะครับทุกท่านอันนี้ก็ให้ไล่ย้อนกลับลงไปนะครับแต่ที่แน่ๆเปิดฝาวาล์วออกรุ่นไหนก็รุ่นนั้นน้ำมันเครื่องมันต้องขึ้นมาที่ฝาวาล์วนะครับ อ่าทีนี้นะครับเรามาพูดถึงเรื่องของวิธีการตรวจเช็คในตระกูลยามาฮ่านะในตระกูลยามาฮ่าเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าถ้าเป็นตระกูลมีองมีโออะไรพวกนั้นมันจะมีน็อตเบอร์สิบอยู่บริเวณนี้นะก็สตาร์ทเครื่องคลายน็อตเบอร์สิบออกนะครับก็ต้องดูว่ามันพุ่งหรือเปล่านะครับทุกท่านนะและเวลาเช็คก็ต้องเช็คตอนเครื่องเย็นแล้วก็เครื่องร้อนด้วยนะครับเครื่องเย็นน้ำมันเครื่องอาจจะขึ้นเครื่องร้อนน้ำมันเครื่องไม่มาก็เป็นไปได้นะครับทุกท่านอันนี้เราเคยเจอปัญหามาแล้วแต่ที่แน่ๆนะครับ สำหรับยามาฮ่าในตระกูลฟินจูปิเตอร์สปาร์ค ร้อยสิบห้า ไอ เนี่ยเห็นไหมน็อตเบอร์สิบสองตัวเนี้ยน็อตท่อทางเดินน้ำมันเครื่องเช็คแรงดันน้ำมันเครื่องเขาออกแบบมาเป็นเบอร์สิบสองออกแบบมาเผื่อย้ำคำว่าเผื่อ เพื่อให้คุณไปต่อออยได้เลย นะครับทุกท่านต่อออยแล้วคุณจะเอาวนกลับลงทางไหนคุณก็เอาวนกลับไปเอาไปลง อ่าทางเติมก็ได้นะครับอันนี้เขาทำมาให้แล้วเป็นน็อตเบอร์สิบสองตัวใหญ่เริ่มเทิมเลยอันนี้เป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิความร้อนของเครื่องยนต์นั่นเองนะครับทุกท่านมันจะอยู่ตรงนี้ นะครับทีนี้นะครับก็ยังคงยืนยันคำเดิมนะครับเวลาที่เราเช็คน้ำมันเครื่องของรถเนี่ยนะครับเราจะต้องเช็คตั้งแต่ อ่าสตาร์ทครั้งแรกอ่าเราต้องสังเกตว่าเราสตาร์ทปั๊บถ้าน้ำมันเครื่องมันพุ่งมาอ่าประมาณคืบหนึ่งหรือว่าพุ่งขึ้นข้างบนเนี่ยในรุ่นที่น็อตอยู่ด้านบนมันพุ่งขึ้นประมาณไหนมันขึ้นเต็มท่อไหมอ่าทีนี้คุณก็ต้องปล่อย เดินเครื่องไปอีกสักสามสิบนาทีเออเครื่องเริ่มร้อนน้ำมันเครื่องเริ่มร้อนอ่ามันขึ้นเต็มท่อเต็มเต็มรูหรือเปล่านะครับ แล้วก็ปล่อยไปเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วมาเช็คอีกรอบนึงนะครับเช็คตอนร้อนจัดๆน้ำมันเครื่องขึ้นไหมขึ้นเพียงพอหรือเปล่าขึ้นมาก อ่าน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้เราก็ต้องไปพิจารณาดูนะครับแต่ที่แน่ๆยามาฮ่ามันจะอยู่บริเวณนี้ถ้าเป็นมีโอตัวเก่าน็อต เบอร์สิบนะถ้าเป็นเนี่ยฟินจูปิเตอร์นะตัวนี้เลยเบอร์สิบสองนะเช็คน้ำมันเครื่องขึ้น ฝาสูบหรือง่ายๆ เปิดฝาวาล์ว รู้เลยนะครับ น้ำมันเครื่องขึ้นไม่ขึ้นนะครับสำหรับรถทุกรุ่นเลยเปิดฝาวาล์วได้แต่เวฟร้อยยี่สิบห้าต้องบอกไว้ก่อนเวฟร้อยยี่สิบห้ามันจะมีน็อตเบอร์สิบอยู่ข้างบนนะ อันนั้นไม่ใช่น็อตเช็คน้ำมันเครื่องนะครับ อันนั้นไม่ใช่เช็คน็อตเช็คน้ำมันเครื่อง เป็นน็อตยึด สลักล็อกกลไกยกเบาห้ามไปถอดเด็ดขาดถ้าถอดมาหลุด เดี๋ยวประกอบไม่ถูกมีปัญหาตามหลังมาอีกนะครับ ทีนี้ เวฟร้อยยี่ห้าหรือตระกูลเวฟร้อยเนี่ยน็อตตัวเนี้ยน็อตตัวที่ยึดฝา ฝาปิดไอเนี่ยฝาปิดโซ่ราวลิ้นนะ มันจะเป็นน็อตเบอร์สิบยาวเนี่ย นะครับ เราใช้ การคลายน็อตตัวนี้ออกนะ แล้วก็น้ำแล้วน้ำมันเครื่องไหลออกมาก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะนะครับ เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ก็เอาละคลิปนี้อธิบายเพียงเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ